พี่เพชร เอา พี่พลอย
จ๋า
พี่เพชร พี่เพชร เอาจะไปกรุงเทพ <laughs> อู้ดูพี่พลอยเลยโอ้เก่งมากเลย พี่พลอย ออกกำลังกายกันดีกว่าตาอันนั้นได้ยังอ่ะของตา ยังเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วโอ้โหรถกี่คันเนี่ย ไหนใครจะไปกรุงเทพอ่ะ พี่ปอย ยายไปรดสูตรน้ำต้นไม้มาเนี่ย หนูไม่ไปรดต้นน้ำผักกับยายเลย ดูรถหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คัน โอ้ย ยายจะออกกำลังกายแล้วนะ ให้เตะบอลแล้วนะ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะเต็มเลยอ่ะ ชุดอะไรอ่ะ นู่นน่ะ
ชุดแม่
ชุด เอาชุดแม่เหรอคะ
แม่ของแม่มายายุ่งกับแม่เลยนะเดี๋ยวชุดก่อน
โอ้แม่ยายยุ่งเลยเหรอคะ ป้าดเดี๋ยวยายไปดูก่อนเผื่อยายได้จักชุดหนึ่ง
มาอย่าไม่จะเป็นอยากใจ
ยายอยากได้สักชุดได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
เอาชุดเดียวนะ
เอา ยายขอสักชุดนะ
เอาชุดเดียวนี่นะ
เอาชุดเดียวเหรอ ไหน
เอาเนี้ย
ไหนไหนไหน
เอาเนี้ยไหม
อ๋อให้ยายนี้เหรอ
อาจารย์
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อาจารย์มานี่
โอ้จ๋าจ๋าจ๋า
ใส่ตรงนี้
ไหนไหนให้ยายตรงไหน
ใส่ตรงนี้ก่อนนะ
โอ้โห โอ้โห
อาจารย์ถ่ายไหม
ใส่ค่ะ
พี่พลอยทำไอ้แจงเราไปตรง
โอ้โห